สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างต่ายนะครับจากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้มารีวิวงานเปลี่ยนจอนะครับเป็นMacBook นะครับโมเดล A1708 นะครับแต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนจอในนะครับแต่จะเป็นการย้ายจอนะครับ มาใส่ body ใหม่นะครับเนื่องจาก เครื่องลูกค้าท่านนี้นะครับโดนน้ำมานะครับน้ำเข้าจอ ทีนี้ทำให้ตัวฟิล์มด้านในกับไฟ backlight นะครับเสีย ทีนี้ก็เลยทำการย้ายนะครับย้ายตัวจอนะครับมันไม่เสียก็เลยย้ายตัวจอเนี่ยมาใส่กับ body ตัวใหม่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการซ่อมอีกอย่างอีกแบบหนึ่งนะครับผม ก็อันนี้หลังจากที่ย้ายจอมาแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมเลย ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับมีปัญหาหน้าจอแตกนะครับหน้าจอมืดเปิดไม่ติดหรือโดนน้ำแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถาม มาทางเพจของร้าน Smile IT Service ได้เลยนะครับมีบริการรับซ่อมครับผม วันนี้ครับช่างต่ายครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ